เฮงเฮงรวยรวยข่าวดีสำหรับอสสอสมทุกท่าน พรุ่งนี้รับค่าเสี่ยงภัย 2,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวดีล่วงหน้านะคะ พรุ่งนี้อสสอสมทุกท่านที่ได้รับค่าป่วยการในช่วงเดือนมิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน 2565 นะคะ พรุ่งนี้ท่านจะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดเดือนละ 500 บาทค่ะ รวม 4 เดือน เป็น 2,000 บาทค่ะ วันนี้คือวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นะคะ พรุ่งนี้คือวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ค่ะ จะมีเงินเข้าบัญชีอสสอสม เป็นจำนวน 2,000 บาทค่ะสำหรับคนที่มีรายการค้างของชกสอสม ก็อาจจะโดนหักนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค้างก็รับไปเต็มๆเลยค่ะ 2,000 บาทค่ะป้าปอก็ขอแสดงความยินดีกับอสสอสมทุกท่านนะคะ และต่อไปจะได้รับค่าเสี่ยงภัยโควิดอีกไหม ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ ประกาศให้โรคโควิดเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ไม่ใช่โรคติดต่ออันตรายอีกต่อไปแล้ว ก็คงจะสิ้นสุดลงในงวดนี้ละค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็แวะมาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ มีข่าวอะไรก็จะได้มาแจ้งกันค่ะ มีคำถามก็เขียนไว้ใต้ช่อง YouTube ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ